อันนี้ก็ อาจจะเป็นช่วงสุดท้าย <coughs> ของการที่จะได้แสดงธรรมณตรงนี้เนาะก็โอกาสหน้าเรายังไม่รู้ว่ายังไงต่อ เพราะวันนี้ก็จะทำพิธีทำอะไรก็ อย่างถวายสังฆทานประกาศชื่อประกาศโมทนาบุญอะไรก็คง หยุดถึงแค่วันนี้ พรุ่งนี้ก็มีการเดินทางไปถวายสังฆทานที่วัดท่าสุงก็ไปสุพรรณ แล้ววันจันทร์ก็อาจจะได้กลับมาอีก <laughs> กลับมา เคลียร์งานเก็บงาน ทีนี้วันนี้ก็ สิ่งที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกก็คือเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ในแนวทางของพระอาจารย์สมบัติเช่นเดิม ในสมัยแรกๆที่เรามาได้เข้าไปประพฤติปฏิบัติที่วัดป่าศรีสำราญกับพระอาจารย์สมบัติเนี่ย งานที่พระอาจารย์จะให้ทำแล้วก็ เรียกว่าเป็นงานหลักของลูกศิษย์ทุกคน ก็เหมือนจะเป็นหลักสูตรหนึ่งก็คือ จะเป็นเรื่องการพิจารณาพระอาจารย์จะสอนเรื่องการพิจารณาเป็นหลัก ก็เริ่มตั้งแต่การพิจารณาเรื่องของขันธ์ห้า พิจารณาเรื่องขันธ์ห้าเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับร่างกายการพิจารณาของแต่ละคนก็จะมีงาน แต่งานหลักๆก็คือขันธ์ห้าพอขันธ์ห้าเสร็จ ทำความเข้าใจกับขันธ์ห้าเสร็จ ก็จะมีเรื่องของสังโยชน์10 บารมี10จนถึง ขั้นสุดท้ายที่ถือว่า เป็นการจบหลักสูตรก็คือจบงานส่งงานเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ก็คือทำความเข้าใจตั้งแต่ความเป็นจริงด้านพื้นฐานก็คือเรื่องของขันธ์ห้าแล้ว จนไปถึง การสร้างบารมีการละสังโยชน์แล้วก็เรื่องของการที่เข้าใจในวัฏฏะว่าความเป็นจริงของการดำเนินชีวิตเนี่ยในแต่ละวันของเราเราสร้างภพสร้างชาติยังไงบ้าง ความไม่รู้ของเรามันก่อเกิดเป็นวัฏจักรยังไงบ้างก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ท่านก็ให้ทำความเข้าใจเมื่อ ลูกศิษย์ลูกหาทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้จนจบสิ้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าบุคคลเนี้ย ได้ทำความเข้าใจในพื้นฐานในเรื่องของการปฏิบัติแล้วที่เหลือก็คือ แต่ละคนต้องขวนขวายและดำเนินต่อเอง ขณะที่ส่งงานตรงนั้นเนี่ยละ แบบส่งงานนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนเราได้ปลดปล่อย ก็มีความโล่งความสุขความสบาย บางคนที่ประมาทหน่อยก็จะสุขสบายกับ อารมณ์เหล่านั้นแช่ แต่กับบางคนที่รู้ตัวรู้ตน ตัวเองเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดก็จะดำเนินงานต่อไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นนี่ ในงานอันนี้ ก็จะถือเป็นงานหลักของการ ให้ธรรมะของพระอาจารย์ แต่จุดหนึ่งเนี่ย ขณะที่ดำเนินเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผ่านไปได้ง่ายๆในแต่ละสิ่งอย่าง อย่างเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยพระอาจารย์ก็จะเทศไว้ บันทึกใส่เทปไว้ ทีนี้ ท่านก็จะอธิบายและพูดให้ทำงานแต่ท่านก็จะเอาแต่ละคนก็จะต้องมีเครื่องฟัง ก็มาเดินจงกรมมั่งนั่งสมาธิมั่งมาฟังสิ่งที่พระอาจารย์เทศ แล้วก็ทำความเข้าใจ ในทุกๆเรื่องที่ท่านเทศและสอนอย่าง สังโยชน์10ท่านก็จะบันทึกไว้บารมี10บันทึกไว้ปฏิบัติท่านก็จะบันทึกไว้ เพราะว่าจะลูกศิษย์50คน6 30 40คน50คนจะมาพูดทุกคนนี่มันก็คงเหนื่อยไปท่านก็เลยอาศัยบันทึกเทปไว้ แล้วก็ให้ไปฟังกัน เมื่อก่อนก็จะมีอุปกรณ์ในการฟังเทปก็คือมีสเบล ในการฟังเทปซึ่งยาวนานแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีกันแล้วล่ะ ก็จะฟังติดตัวกันคอยทบทวนไปเรื่อยๆแต่นี้พอเราฟังเสร็จเราก็ต้องเขียนบันทึกส่ง เขียนใส่สมุดเป็นความเข้าใจของเราเองว่าเราเข้าใจยังไงอย่างสมมติเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยเราเข้าใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังไงที่เราฟังจากพระอาจารย์แล้วเราความเข้าใจของเราคืออะไรแล้วก็เขียน พอเขียนเสร็จเนี่ยก็ส่งงาน ก็ แทบจะส่งกันแทบทุกวัน แล้วไม่มีเวลาแน่นอนด้วยเสร็จตอนไหนไปส่งตอนนั้น บางคนก็พิจารณาจนแบบโอ้โหเขียนเป็น10หน้ากระดาษก็มี บางทีอย่างอาตมาเองเนี่ยเจอแค่หน้า2หน้าก็หมดแล้วหมดแม็กไม่รู้จะเขียนอะไรต่อแล้วก็เราเข้าใจแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้มีสติปัญญาอะไรที่จะไปพิจารณาอะไรมากมาย ทีนี้พอส่งงานเนี่ยพระอาจารย์ก็จะตรวจ ทุกคนตรวจอ่านทุกคนอ่านที่ทุกคนเขียนมาหมดอ่านทุกตัวอักษรด้วย แล้วในสิ่งที่เราเขียนเนี่ย ตอนที่เขียนเนี่ยเราเกิดความมั่นใจว่าเอ้ยเราฟังจากครูบาอาจารย์มาอ่านจากหนังสือมาเนี่ยเราเขียนยังไงก็ไม่ผิดหรอก เราเขียนส่งไปเนี่ยตรงเป๊ะเลย กับที่ครูบาอาจารย์สอนเลย แต่พอพระอาจารย์ไปอ่านปั๊บมันจะมีคำบางคำที่มันเหมือน มันเป็นสิ่งที่บอกตัวตนเราว่าเราไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริงท่านก็จะขีดเส้นใต้มา เราออกพอเปิดเจอเห็นขีดเส้นใต้เนี่ยเอาแล้วงานเข้าอีกแล้ว พิจารณาไงวะดูต่อเฮ้ยทำไงต่อก็พิจารณาเดินจงกรมคิดมันก็คิดไม่ออกไปก็ ทำไงได้ก็ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ ไปเรื่อยๆค่อยๆพิจารณาในสิ่งที่พระอาจารย์ขีดเส้นใต้คำนั้นมาว่าให้พิจารณาสิ่งนี้ต่อนะแล้วก็ทำความเข้าใจ มันก็เลยบอกโอ้พระอาจารย์รู้ได้ไงว่าเราเนี่ย เข้าใจไม่จริง เราเข้าใจผิดพลาดทั้งๆที่เราบอกโอ้เราก็ฟังท่านมาอ่านหนังสือมาเราก็ว่า รูปมันก็เป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้งี้งี้ แต่อารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับรูปมันบ่งบอกความเป็นจริงของเราว่าเราเข้าใจจริงไม่เข้าใจจริง และมันก็แฝงอยู่ในตัวหนังสือที่เราเขียนอยู่แต่พระอาจารย์กลับจับจุดนั้นได้ เมื่อก่อนก็เลยบอกอาตมาเองไม่เคยเข้าใจเลยว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไง แล้วก็ว่าเราลอกมาอย่างดีแล้ว แต่พระอาจารย์ก็ยังรู้ว่าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้จริง พอ เราก็ทำงานทุกงานจะส่งไปอย่างเงี้ยก็เจอตีกลับตีกลับแล้วก็ มาพิจารณาเรื่องนี้ใหม่พระอาจารย์ให้พิจารณาเสร็จแล้วก็เขียนว่าเราพิจารณาแล้วเราเข้าใจยังไง พออาจารย์พิจารณาแล้วผ่านแล้วท่านก็จะให้งานใหม่ จนสิ้นสุด ก็เลยเห็นว่าหลักในการสอนของพระอาจารย์เนี่ย ท่านจะเน้นปรับที่ความเห็น ความเข้าใจของเราให้ถูกต้องให้ตรงเส้นตรงทาง อย่างถ้าเราพูดถึงปฏิบัติเนี่ยสิ่งแรกที่เป็นปัญหาเลยคือตัวแรกคืออวิชชา ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยวนเวียนว่ายตายเกิดกันไม่รู้จักภพชักชาติที่ว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่เนี่ย หาไม่ได้เลย แต่ในหลักสูตรของพระอาจารย์ก็กลายว่าท่านพยายามไปแก้ตัววิชาตัวนี้สร้างความเห็นให้ถูกต้อง เพื่อจะเป็นหนทางการดำเนินมรรค ไปสู่การดำริชอบการเลี้ยงชีพชอบการใช้วาจาชอบการมีความเพียรชอบมีสติชอบมีสมาธิจนเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นในสิ่งที่ชอบ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยกลายว่า หนทางการดำเนินการแก้ไขเนี่ย พระอาจารย์ก็ ฝังเรื่องของ นอกจากปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ฝังในเรื่องของอริยสัจไว้ให้ด้วยโดยตัว คือแก้ไอ้ความเห็นที่มันผิดให้เป็นความเห็นที่ตรงเป็นความเห็นที่ชอบพอความเห็นที่ชอบดำริเกิด ดำริการคิดเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นการดำริคิดในสิ่งที่ถูกต้อง เรียกว่า ดวงจิตดวงนั้นก็ฝังจิตฝังใจในเรื่องของธรรมะ อย่างเรื่องของกฎพระไตรลักษณ์เนี่ย พระอาจารย์ชี้ในเรื่องของกฎพระไตรลักษณ์ให้เราเห็นเรื่องความเป็นจริงใจที่มันเห็นตามความเป็นจริงเหล่านั้นเนี่ยมันก็บันทึกเลยอ่ะเอ้ยทุกอย่างนี่มันของไม่เที่ยงจริง ถามว่าตรงนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้องไหมใช่เป็นความเห็นที่ถูกต้อง เป็นธรรมะที่เราจะต้องใช้ดำเนินตลอดทั้งชีวิตตลอดสิ้นอายุไขไปเลยจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน แต่ถ้าเมื่อใดเนี่ย ความเห็นเหล่านี้ไม่ปรากฏในใจเราเห็นไหมว่าเราตอนที่มันจะไม่ปรากฏตอนไหนรู้ไหมก็ตอนที่ เราถูกกระทบ กระทั่ง เรื่องของกายวาจา เรื่องของจิตใจที่เราโดนความฟุ้งซ่านโดน เรียกว่าโดนนิวรณ์ต่างๆเข้าครอบงำเราก็จะเห็นว่าธรรมะหายเกลี้ยง ยิ่งเราพอเราเจอคำพูดหรือการกระทำที่เราไม่ชอบใจเนี่ย สิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นกลายว่าเราไปยึดว่าไอ้คำเหล่านั้นเป็นของที่เที่ยงอย่างเมื่อเราโดนใครตำหนิมาสักคนหนึ่งเขาด่าเราว่าเรา แต่ใจเราเห็นไหมว่าใจเราทรงอยู่กับคำเหล่านั้นจนมันเป็นของเที่ยงเลย เดี๋ยวเขาด่าแค่ครั้งเดียวแหละแต่เราคิดวนซ้ำในจิตใจเราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรอบ เหมือนเราถูกเขาด่าเป็นร้อยเป็นพันรอบเหมือนกัน เป็นร้อยเป็นพันครั้งด่าซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคำเดิมๆวนเข้ามาในจิตใจเรา มันกลายว่า ขณะนั้นเนี่ย ความเห็นที่ถูกต้องมันหายไปไหน พอความเห็นที่ถูกต้องไม่ปรากฏการดำริมันก็ดำริไหนมันก็ดำริในสิ่งที่เขาด่าเขาว่า ดำริในสิ่งที่เขากระทำการกระทำของเขา ตัวตนของเขาความเลวของเขาเนี่ยแต่ ไอ้ของเรามันหายไปไหนหมดไม่รู้ ไม่มีสติในการรู้เลยว่าเอ๊ะและเราล่ะเราได้ทำอะไรไปบ้างเราได้พูดอะไรไปบ้างเราได้ กระทำไม่ดีอะไรกับเขาไปบ้างมันก็เลยลืมคิดไปเลย เพราะ การที่ เรามีความเห็นที่ยังไม่ตรงนั้นมันก็เลยทำให้เรานั้นผิดพลาดจากความเป็นจริง ก็ไปหลงอยู่กับสิ่งที่กิเลสมันอยากให้เราคิดอยากให้เราเป็น มันอยากให้เราโกรธเราก็โกรธมันอยากให้เราโลภเราก็โลภมันอยากให้เราหลงเราก็หลง ก็กลายว่า ชีวิตในการดำเนินของเรานั้นเลยถูกครอบงำด้วยกิเลสตลอด แต่สิ่งที่พระอาจารย์กลับสอนพวกเรากลับสอนให้เห็นว่าเอ้ยความเป็นจริงของธรรมชาติความเป็นจริงของตัวเรามันเป็นยังไง ความเป็นจริงเหล่านั้น พอเราเข้าใจในความเป็นจริงเหล่านั้นแล้วมันก็เลยเกิดความเห็นที่ตั้งตรง อย่างเมื่อเราเกิดความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเนี่ยในจิตใจเรา เราก็จะมองเห็นโอ้ความฟุ้งซ่านเหล่านี้มันก็มีเหตุเนาะ มันฟุ้งก็เพราะมันมีเหตุมันดับไปก็เพราะมีเหตุมันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆแล้วมันก็ไม่ดับด้วยตัวของมันเองลอยๆเหมือนกัน เราก็รู้ว่าการที่มันยังยาวนานอยู่ก็เพราะ เราคิดวนซ้ำเราทำเหตุเหล่านั้นซ้ำความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์เหล่านั้นก็ยังปรากฏอยู่ ความไม่ชอบใจไม่พอใจ เพราะเรามองแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่นมันก็เลยไม่ชอบใจไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้นไปตลอด เห็นไหมว่า ธรรมะของพระองค์หายหมดเลยในใจเรา ความเห็นที่ถูกต้องมันหายไปไหน แต่ถ้าเรามีความเห็นถูกต้องอย่างเช่นกฎพระไตรลักษณ์สักอย่างเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นขณะความฟุ้งเกิดขึ้นเราก็ยังมองว่า ดูซิมันจะเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราไม่ได้ไปมองว่าเอ้ยเราฟุ้งอะไรฟุ้งทำไม ทำไมเราต้องฟุ้งมันกลับไม่มีคำถามเหล่านั้นมันกลับมองเอาสิไหนลองดูหน่อยดูว่าความฟุ้งฟุ้งจริง มันเก่งจริงไหม มันจะฟุ้งได้ทักกี่วันกี่เดือนกี่ปีลองดู อย่างเขาด่าเราไอ้คำที่เขาด่าเนี่ยเขาด่าเสร็จมันก็จบไปแล้วมันหายไปแล้ว แต่พอมันเราไปเก็บมาคิดมานึกมาตึกตองความไม่ดีของเขาวนไปวนมามันก็กลายเป็นของที่เที่ยงในใจ อะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดกับความเป็นจริงจริงๆมันดับไปแล้วแต่เราทำให้มันไม่ดับสิ่งเหล่านั้นก็เลยเกิดเป็นทุกข์ เราก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์พอยิ่งจมอยู่กับความทุกข์ เราจะเอาสติปัญญาที่ไหนมาเห็นความจริงก็เหมือนกับสัตว์นรก ที่ต้องเสวยกรรมวิบากทนทุกข์ต่อไฟโลกันต่อการทิ่มแทงต่อการฆ่าประหารตามกรรมวิบากของแต่ละคนนั้น เวลานั้นน่ะจะมานึกกราบพระจะเห็นไหมมันไม่มีทางหรอกจะมานึกถึงบุญกุศลความดีที่เคยสร้างไว้มันจะทำได้ไหมไม่ได้หรอก มันก็มีแต่เจ็บปวดทรมานร้องโอดร้องโอย คิดอย่างเดียวว่าจะหนียังไงให้พ้น หนีไปอีกหนีจุดหนึ่งก็ไปเจออีกจุดหนึ่งเจอการทรมานอีกจุดหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับพวกเรา ที่เรา วนเวียนซ้ำซากกับการกระทำของคนวนเวียนซ้ำซากกับการพูดของคน เห็นไหมว่าสติปัญญาไม่มี เราหนีจากจุดนี้กิเลสมันก็เอาอีกจุดหนึ่งมาเล่นเราเอาเขาด่าเราเราช่างมันเอาเราก็ไปเห็นการกระทำก็จดจำการกระทำ การกระทำเหล่านั้นก็กระทำเราต่อในจิตใจเรา เพราะงั้นเนี่ยจิตใจเราที่เราอยู่กับความอารมณ์เหล่านี้ มันก็เลยไม่ต่างจากสัตว์นรก ทนทุกข์ทรมานกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อ หาหนทางออกจากการถูกจองจำและทรมาน แต่ที่ไหนได้ เราเป็นผู้จองจำและทรมานตนเองไม่มีใครกระทำ เพราะงั้นเราจะหนีไปไหนพ้นมันก็หนีไม่พ้นหรอก จะให้ไปอยู่กับใครอยู่ครูบาอาจารย์อยู่วัดไหนมันก็หนีไม่พ้นเพราะว่าเครื่องจองจำมันอยู่ที่เรา แต่เมื่อใดเนี่ยถ้าเรามีความเห็นที่ตั้งตรงถูกต้อง อย่างที่มายกตัวอย่างก็คือแค่กฎพระไตรลักษณ์ตัวเดียวเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าสภาวะเหล่าทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของเที่ยงเลย มันเกิดแล้วมันก็ดับไป แต่มันยังคงอยู่ก็เพราะเรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่เราไม่ปล่อยวางกับสิ่งเหล่านั้น เราไม่มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมดา เราไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมีการเกิดแล้วก็ดับไป อย่างยกตัวอย่างบอกที่บอกเขาด่าเนี่ยด่าแค่คำเดียวเนี่ยเสียงเหล่านั้นมันหายไปนานแล้วมันสลายไปกับสายลมแล้ว แต่ทำไมมันยังก้องในใจเรานั่นไม่ใช่เพราะความยึดมั่นถือมั่นของเรา การจดการจำของเราเหรอที่ทำให้เราเนี่ยถูกจองจำอยู่ในขุมนรกไม่รู้จักจบจากสิ้น หนทางเรียกว่าหนทางแสงสว่างจากพระนิพพานก็ส่องเข้าไม่ถึง วันดีคืนดีก็มีอย่าง มีโอกาสได้เจอพระอริยเจ้าอย่างสมัยก่อนเราจะได้ยินคำว่า อะไรท่านอะไรที่ท่านไปโปรดในสัตว์นรกเนี่ย พระมาลัยท่านไปโปรดสัตว์นรกสัตว์นรกแล้วได้มีเวลาได้พักหน่อยได้เงยหน้ามาโมทนาบุญหน่อย นั่นแหละวันดีคืนดีเราก็เรามีโอกาสได้ฟังธรรมบ้าง ได้คำแนะนำสั่งสอนได้บ้างมีสติขึ้นมาบ้างเนี่ยมันก็เหมือนว่าช่วงเวลานั้น ขณะที่เรากำลังทุกข์อยู่ ก็มีพระมาลัยมาโปรดในจิตใจเรา เนี่ยก็ไม่แตกต่างกัน เพราะงั้นเนี่ยไอ้เรื่องราวที่เล่าจะจริงไม่จริง เราไม่รู้เราไม่ได้เห็นด้วยตัวเองแต่ถ้าเราย้อนเข้ามาในดวงใจเราเนี่ยมันมีหมดเลยไอ้เรื่องเล่านิทานเหล่านั้นมันมีในใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะพูดคุยและจะสรุปวันนี้ก็คือการสร้างความเห็นที่ถูกต้องให้เกิดกับใจตัวเราเองให้ได้ พยายามเอาธรรมะสิ่งข้อใดข้อหนึ่งมาพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวเอง ทำความเข้าใจด้วยตัวเองจนจิตใจมันยอมรับให้ได้ก่อนถ้าเราทำสิ่งนั้นได้เนี่ย การดำเนินหรือการปฏิบัติจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา หนทางในการดำเนินของเราจะไม่ใช่หนทางที่ไม่เห็นแสงสว่าง มันจะเห็นประตูทางออกลำไรลำไรอย่างน้อยก็ยังไม่เห็น เมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์จะพูดเลย พอท่านจับหลักการปฏิบัติได้เนี่ย ท่านใช้คำว่า พอจับหลักการปฏิบัติแล้ว เราเข้าใจแล้วเรารู้หนทางดำเนินของเราแล้ว ต่อให้มีไม่ต่อเรียกว่าต่อให้ไม่มีคำสอนอีกเลยไม่มีตำรับตำราอีกเลยไม่มีครูบาอาจารย์อีกเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะ เจอท่านได้อีกเลยเนี่ย ท่านบอกว่าท่านมั่นใจที่ท่านจะเดินไปถึงซึ่งฝั่งพระนิพพานได้เพราะ ท่านรู้แล้วว่าหลักของการปฏิบัติคืออะไร ทีนี้เราก็ต้องมาถามใจเราเองแต่ละคนดูว่า เราหาหลักตรงนี้ได้เจอหรือยัง ถ้าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะดำเนินไปด้วยความมั่นอกมั่นใจ เป็นคนที่มีความองอาจกล้าหาญ ไม่จะเรียกว่าไม่มานั่งคิดกังวลอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้เหนี่ยวหลังมันจะไม่มี มันจะมีแต่การดำเนินเดินหน้าอย่างเดียวลุยอย่างเดียวสู้อย่างเดียวประพฤติปฏิบัติแต่ฝ่ายเดียวจะไม่มีความ อ่อนไหวย่อท้อหรือท้อแท้ต่อการประพฤติปฏิบัติจะไม่มีอีกเลยเพราะงั้นเนี่ย คนที่บอกว่าแม้แต่ไม่เจอพุทธเจ้าท่านก็มั่นใจเห็นไหมพระอาจารย์สมบัติท่านบอกมั่นใจท่านไงก็ถึงฝั่งแน่เพราะท่านได้เจอแล้วว่าอะไรคือการปฏิบัติที่แท้จริง เพราะงั้นพวกเราก็ขวนขวายหากันให้เจอแล้วกัน วันนี้ก็คงนั่งฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยเป็นผู้มีความสุขความเจริญมีความคล่องตัวทุกประการไม่ว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้เข้าถึงธรรมเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย ก็ขอโมทนาบุญในเพียงเท่านี้